เพลงตามสั่ง รายการที่จะให้ผู้เข้าร่วมทุกคน มาช่วยกันแต่งเพลงตามโจทย์ที่สั่งจากวัตถุดิบ และเมนูให้กลมกล่อม
นี่น้ำอัดลม
เฮ้ย
ไม่ใช่น้ำตาเบบี้
พี่ กองนอน
อันลง ไม่ใช่น้ำตาเบเบ้
ให้ตายเป็นผีกันนี่ไม่ได้
อันนี้คือเพลงตามสั่งครับ
ไอ้เหี้ยเปิดโคตรใหญ่เลยแล้วไม่บอกด้วย
ประจำอยู่รายการนี้สำหรับคนที่จะเห็นหน้ากันบ่อยๆนะครับพี่แคนซิล
มาทันหรือเปล่ากล้องมาทันหรือเปล่าโอเค
และออนจิราเกะ
สวัสดีครับ
แล้วก็น้าหนวดเองนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษฮะนี่คือบอยยมโน ครับ
อ้าวแล้วไม่แนะนำลุงเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรบรรยากาศนี้ปล่อยกูอยู่ของกูคนเดียวก็ได้
และลุงปอง คือตำแหน่งของบอยยูมูนเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็สลับหมุนเวียนกันไปว่าวันนั้นใครจะมากับเรา
ก็คือแบบเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้คนนี้นั่งตรงนี้สลับไปมาอย่างนี้
เดี๋ยวไปนู้นตรงนู้นอย่างนี้
เฮ้ย อย่าบัง
บางลายกล้องโทษที
กล้อง อย่าบังกล้องเลยอย่าบังกล้องเลยโห
คุณถ่ายเป็นไหมคุณถ่ายงานเป็นไหม
ถ่ายได้เดี๋ยวกูไปช่วย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะเอ้าลง
โอ้โหตาย
ในแต่ละ EP ผู้เข้าแข่งขันจะต้องช่วยกันแต่งเพลงตามสั่งจากวัตถุดิบที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ให้กลมกล่อม โดยจะสุ่มลำดับจากการทอยลูกเต๋า แต่หากทอยได้หน้าแซดลี่ จะโดนลงโทษรอบวง ในแต่ละรอบจะมีเวลาแต่งครั้งละ 1 นาทีเท่านั้น ผู้เข้าแข่งขันทุกคนสามารถขอ challenge ได้ หากคิดว่าแต่งท่อนนั้นไม่ผ่าน และจะถูกลงโทษต่อไป
วัตถุดิบของเราวันนี้คือน้ำอัดลมครับ
อ๋อ
และคอนเซปต์ของเพลงคือว่ากัดก่อนกระเพาะไม่เท่ากัดก่อนหัวใจ
อันนี้ชี้นำเผื่อว่าครั้งหน้าน้ำอารมณ์จะเข้า
อันนี้ก็เหลือแต่ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟัง backing track ก่อน อันนี้คือ backing track โดยประมาณ
นี่มึงเลือกคนมาก็ถูกแล้วมือกลองไม่เคยแต่งเพลงสักเพลงในชีวิตเนี่ยเคยแต่งอยู่เพลงหนึ่งและแบบไปท่อนเดียวด้วยของซิลและเพลงนั้นก็คือไม่มีใครรู้จักด้วย
เอาเหรอ
ชื่อเพลงจากตรงนี้
ตรงนี้คงมีแต่ฉันมีเพียงแค่ฝันถึงเราเท่านั้น
แต่งอยู่น้อยนึง
อ๋อรู้จัก
ไม่
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ไม่ใช่แบบไม่รู้จักเพลงนะซิลคืออะไร
โอ้ยหนักเลย
จากตรงนี้คงมีแต่ฉันมีเพียงแค่ฝันถึงเรา
เฮ้ยบอยปกติแต่งเพลงเปล่า
โอ้
พรุ่งนี้
ย dead air ขนาดนี้เปลืองเพมแล้วเนี่ย
ถ้าเราพร้อมแล้วลุงเริ่มทอยก่อนเลย
โอ้ยได้ชอบท่อนนี้พี่
อันนี้คือกินน้ำอัดลมแล้วมันก็ต้องเลยไง
อ่ะได้ละกูเอาคอนเซปต์ก่อนเลยไม่มีอะไรมาก
ไอสัตว์มึงลอกเลยอ่ะ
เฮ้ย มีอะไรในใจหรือเปล่า
ไม่มี
มาเดี๋ยวผมร้องให้ฟังก่อนของผม กัดก่อนก็พอไม่เท่ากัดก่อนหัวใจ
โอ้ยมึงแม่งมาทั้งดุนเลย
ทำไมอ่ะถ้าผมจะเอาคอนเซปต์ก่อนเลยไม่ผิดเรื่องของผมทอยนะครับ
อ้าวนายเอ๊ะ
กัดกันก็พอไม่เท่ากัดก่อนหัวใจ
เอาแบบท่าเต้นรอแล้วกันนะ
เฮ้ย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 
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้แต่ง
อ๋อ กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
ไป
กัดก่อนก็พอไม่เท่ากัดก่อนหัวใจ
ที่เธอทำร้ายหัวใจก็ไม่เหลือดี
อะไรนะ ที่เธออะไรนะ
ที่เธอทำร้ายหัวใจก็ไม่เหลือดี
ตอนแรกจะเอาหัวใจก็ไม่เหลือเลยมันก็รู้สึกแบบชอบสระอีไง
เช่น
มีดี
อ๋อโอเคโอเค
จริงนะตอนเรียนหนังสือยังไม่เคยจดเยอะขนาดนี้
แล้วถ้าโดนตัวกูเองอะ
ก็แต่งเพิ่ม
ไม่เอาดิ
อาจารย์กูมาแล้ว
อ้าวมา
เอาไป
กัดก่อนก็พอไม่เท่ากัดก่อนหัวใจ
ที่เธอทำร้ายหัวใจก็ไม่เหลือดี
นี่น้ำอัดลมไม่ใช่น้ำตาเบบี้
กองนอน
นี่น้ำอัดลม
กองนอน
เฮ้ยเด็กวัยรุ่นอยู่เนี่ยว่าต้องโกงโดนกันนิดนึงครับจะตั้งใจไม่ให้โดนบอย
แต่โดน
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอย
บอยมึงอ่ะ
เมื่อวานผ่านถังขยะแถวบ้านแม่งกินนี้เลย โอ้โหเอาน้ำไปเลยโอ้โหแม่งติดจมูกเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ไทยอินงี้เลยเหรอ
โอ้โหแม่งโคตรดีสดชื่นยาแก้ไอพ่นยี่ห้อทอครับผม
ทอกระดอกอ่ะ
ทรพี
ถอยใหม่ถอยใหม่
1 2 3
ไปบอยโยโมดมา
ที่เธอทำร้ายหัวใจก็ไม่เหลือดี นี่น้ำอัดล ไม่ใช่น้ำตา baby
ได้ละ
เฮ้ย ใช่หรอ
แต่ผมสั้นมากนะ
ก็รู้มันถ้ายาวมันจะแตะลาย
ใช่ถ้าผมยาวมันจะมัดเลยอะไรลองดูดิ
ไป
ก่อนก็พอ ไม่เท่ากับก่อนหัวใจ ที่เธอทำร้ายหัวใจก็ไม่เหลือดี
อันลอง
ไม่ใช่น้ำตา baby
แค่อยากจะหนี
แค่นี้
แค่นี้แค่นี้
รสกดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
อ่ะบอยถอยยังไงก็ได้ให้ได้พี่เขียนอ่ะ เฮ้ย
ก็พอไม่เท่ากับก่อนหัวใจ
เฮ้ยมีคอรัสด้วยเหรอ
หัวใจก็ไม่เหลือดี
เฮ้ย
นี่น้ำมันลม ไม่ใช่น้ำตา baby แค่อยากจะหนี
ไม่เคยแต่งเพลงสักเพลง
อยากจะหนี
ให้ตายเป็นผีกันนี่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เก้โคตรดี
ให้ตายเป็นผีกันนี่ไม่ได้
โอ้ย
หนีไม่ได้
โบ๊ะเขาให้โบ๊ะเขาให้
เรียบร้อย
โอเคกูไปต่อเลยแล้วกันอ่ะมาเปิด backing track มา
นี่น้ำอัดลมไม่ใช่น้ำตา baby แค่อยากจะหนีให้ตายเป็นผีกันนี่ไม่ได้
เป็นการเข้าฮุกที่เฮี้ยมาก แม่งมีผีก่อนเข้าฮุกด้วย
ตายเป็นผีกันนี้ไม่ได้
อู้ baby แค่นี้เลย
อ่ะกู challenge อูเบเบคืออะไร
เอ้าก็เป็นแบบว่าเป็นฮัมไง
มันมี baby มาแล้วทีนึง
ก็ใช่ไง
อุ้ยตายแล้ว
อ่ะใครให้อูเบเบ้
ฮุกเลย
ไม่
มันคลุมเครือลุงมัน50-50 อ่ะมันจังหวะแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยบอยช่วยหน่อย
ผมจบแล้วไงผมช่วยได้พี่
ลุงกิน
มันจะไปฮุกยังไงวะเฮียมันตายเพราะผีมึงเนี่ย
สักทีดิวะ
เอาเว้ยแค่อยากจะหนีให้ตายเป็นผีกันนี้ไม่ได้
เจ็บช้ำทุรนทุราย
เฮ้ยเอาว่ะ
ปากกาแดงหายไปไหนวะ
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอ่ะ
แค่ผีก็ปวดหัวพอแล้ว
แค่อยากจะหนีให้ตายเป็นผีกันนี้ไม่ได้ เจ็บช้ำทุรนทุราย
มาแล้วมา
A few moments later.
7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
มันต้องยอมแพ้ให้เป็นตัวอย่าง เพราะว่าไม่งั้นมันยังไม่มีคนแพ้เลยสักคน
แต่ละคน อะไรอ่ะพี่กูตกใจหมดไอ้สัตว์
ใช้เฮลครับใช้การเฮลครับ
การ์ดตัวช่วยใบแรกเฮลใช้สำหรับเลือกเพื่อนมาช่วยแต่งเพลงในรอบนั้น
เอาไอ้บอยช่วยกูดีกว่าบอย
โอ้ยยังอยู่กับพี่
ได้แล้วเจ็บช้ำเท่าไรเท่าไร ความหวังที่เธอนั้นเคยมี นี่กูตบเข้าประเด็นเลยเนี่ย
รายการมึงไม่ให้ใครเล่นกับมึงเลยเหรอ
เหมือนกูเปิดรายการมาแต่งเพลงเองอะ
คิดได้ใช่ไหม คิดได้ด้วย
ไม่ลำเฉย
อยู่ดีก็ลำเลย
เจ็บช้ำเท่าไรเท่าไร ความหวังที่เธอนั้นเคยมี ตอนนี้มันคงเหลือเพียง
ตอนนี้มันเขาเหลือเพียงอะไรวะ
นี่ไงถึงใช้การอีวิวไงอยากให้คนที่แต่งคนต่อไปให้มีคำว่าซ่า
ใบที่2 Evil ใช้สำหรับเพิ่มกติกาย่อยให้คนต่อไป
พัดลมทามกัน
ใช้การ์ดหรือเปล่าใช้การ์ดไหม
ไม่ใช้สมอง
ได้ความรักที่เธอนั้นเคยมี ตอนนี้มันคงเหลือเพียง
ผมแต่งได้ผมเล่นเอง
ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่ง
ความซาซาบซึ้งของความรักที่หายไป
อะไร
กูอยากจะลำ
กูจะโดนไหมเนี่ย
ผมไม่ challenge ผมถือว่าแจ๊ส
แจ๊สอะไรแจ๊สอะไร
มา
ไปแล้วนะ
เฮ้ยบอยโดน
ความซาซาบซึ้งของความรักหายไป
ได้แล้วพี่ความซาซาบซึ้งของความรักที่หายไป เมื่อกี้ได้แล้วแต่ลืม
<laughs>
และฉันเหลือเพียงเศษเสี้ยวของหัวใจ
โอ้โห
ก็คือมารับประโยคนี้ก่อน
ฉันเหลือเพียงเศษเสี้ยวของหัวใจ ที่เก็บไว้ ให้เธอ
ไม่ต้องอวดไม่ต้องอวด เมื่อกี้เห็นของมันออกมาแล้ว
งั้นเฮลให้พี่ปองช่วย จะได้เข้าคุกเลย
เย่
ทราบซึ้งความรักที่หายไป และฉันเหลือเพียงเศษเสี้ยวของหัวใจ ก็เหมือนว่ากระเพาะของฉันนั้นหายไป
อ๋อ
ก็เหมือนกระเพาะของฉันนั้นหายไป
แล้วเข้าฮุกเฮีย
เฮ้ยออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
จะมีฮุกอีกแล้วนะ
บอกเลยนะถ้าทีมนี้อยู่ในบริษัทกูไล่ออกทั้งทีมเลย
ก็เหมือนกระเพาะแพะของฉันนั้นหายไป
มีแพะด้วย
ใช่
อะไรเนี่ย
กระเพาะแพะ
กระเพาะแพะอินเดียด้วย วันนี้แม่งเหมือนมาเป็นเสมียนเลย
อ๋อที่อยู่ประชาชื่นน่ะเหรอ
วัดเสมียน
อ๋อ
พอยก่อน
ฮะ มันจบแล้วไม่เหรอ
ยัง
บรรทัดสุดท้ายแล้วนะ
อย่าบอกนะนี่คือบรรทัดทอง เอาก็เห็นเล่นมุกสถานที่กันมา
เขาเห็นภาพกันแล้วอะมันคือบรรทัดสุดท้าย
ผมยังไม่เห็นภาพความสำเร็จเลย
เอานะเฮ้ยสองห้าพันเจ็ด
ถ้าผมยังไม่จบได้ป่ะยังไม่จบได้
เอ้ยไม่จบไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ปิงปอง is in the house สงกรานต์ is in the house ทุกคน
เจ็บ
is in the house
ใช่แล้วไม่ได้ถ่ายเอาดอทุกคน is in the
ก็เหมือนกับพอ
ของฉันนั้นหายไป เหลือแต่ไต
นิ่งกันหมดนิ่งกันหมดนิ่งกันหมด
ผมก็ยังยืนยันนะครับถ้าทีมนี้อยู่ในบริษัท
กูอยากได้บรรทัดทองอ่ะ ต้องจบแล้ว
อ้าวบรรทัดทองด้วย แล้วแต่มึงนะ
ตรงไหนวะตรงไหนโอ้โหขึ้นไปนู่น
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
ตอนนี้มันคงเหลือเพียง
ความซาบซึ้งที่หายไปที่หายไป และฉันเหลือเพียงเศษเสี้ยวของหัวใจ ก็เหมือนกับพอของฉันที่หายไป
เหลือแต่ไต
ต้องทำใจต้องทำใจต้องทำใจ สุดท้ายมันก็อะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจ
อ่ะถือว่าเป็นไงบ้าง
ดูอึ้งอยู่เลยนะ ทีมงานยังแบบแค่หาความเพราะไม่เจอเลยเพราะอย่างเดียวก็คือเพราะอะไรมึงถึงแต่งแบบนี้
อ่ะท่อนใครร้องท่อนนั้นนะ
เกิดก่อนก็พอ ไม่เท่าเกิดก่อนหัวใจ
ที่เธอทำร้ายหัวใจก็ไม่เหลือดี
นี่น้ำอัดลมไม่ใช่น้ำตาเบบี้
แค่อยากจะหนี
ให้ตายเป็นผีก็หนีไม่ได้
เจ็บช้ำทุรนทุราย
วันที่ฉันเคยมี ตอนนี้มันคงเหลือเพียง
ความซาซาบซึ้งของความรักที่หายไป
และฉันเหลือเพียงเศษเสี้ยวของหัวใจ
ก็เหมือนกระเพาะของฉันนั้นหายไป
เหลือแต่ไต
ต้องทำใจ บรรทัดทอง
อันนี้คือเรามาอาขยายหรือว่าเรา
มึงชมว่าอาขยานเลยเหรอนี่มันเหมือนเด็กอนุบาลละมึงพันอะไร ของเพื่อนอะสิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือ
ทำใจ
กับคอมเมนต์
ทำใจแล้วล่ะให้คนดูเขาคอมเมนต์กันมาว่าเพลงนี้เป็นไงแล้วก็ลองตั้งชื่อเพลงมาด้วย เราก็ไม่กล้าตั้งกันเอง
จะได้รู้ไม่ใช่นักแต่งเพลงเป็นมือกลอง
โอ้ยตายแล้วซื้อได้ที่ไหนครับ
ซิลร็อกแบนด์
ราคาเท่าไหร่ครับ
ไปดูเอาดีกว่าครับเพราะว่าถ้าซื้อใน TikTok ตอนนี้มันส่งฟรี ซิลร็อกแบนด์ครับ
อาบอยฝากผลงานหน่อยครับ
จะปล่อยอัลบั้มครับช่วงน่าจะกันยาครับก็เดี๋ยวมีประมาณ4เพลง
เฮ้ยอย่าบอกว่าหนึ่งในนั้นคือเพลงนี้
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามช่องทาง Instagram นะครับ yourmood yourmoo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 d แล้วก็ Facebook TikTok Twitter YourMOOD ครับสามารถดู MV ทุกเพลงของ YourMOOD ได้ที่ WHOOPMusic
ตบมือดิครับรออะไร
ขอบคุณบอยมาก
มันตั้งชื่อ IG ยากงั้นวะ
อ๋อนี่ไงเขาตั้งให้หมาสงสาร
ทำเทปหาตรงนี้แหละเราอยากมีเทปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านไว้ด้วย ในนาทีนี้ติดตามเราได้ที่ไหนครับ
มึงดูช่องอะไรอยู่มึงก็ดู กดอันนั้นแหละ
เขาส่งอย่างใหญ่เลยนี่ตัดแบบป้าไม่เหลือเยื่อใยเลย
ชอบใช้อารมณ์
ไม่เหลือเยื่อใย จบแล้วเหรอ
กูมีอะไรให้อ่าน มึงดูมันเขียนว่าความซ่าซาบซึ้งเนี่ย
มันยังไงอะ
ซาบซึ้งมันเขียนไงรู้ป่ะ
อ๋อ ถ้าซื้อมันต้องซอโซ่ ลืม
มึงจบที่ไหนมาเนี่ย
ยาเดี๋ยว
ซาบซึ้งทอทหารรอเรือสระอาบอใบไม้ซาบซึ้ง
ก็คือรับทราบว่าซึ้งแล้ว
เออใช่